สวัสดีครับอยู่กับผมช่องเซียนโซล่าเซลล์วันนี้แอบพาทุกท่านออกจากห้องสตูดิโอกันนิดนึงหลังจากลงไป2คลิปเนี่ยโอ้โหเครียดกันเหลือเกินนะเครียดกันเหลือเกินเกี่ยวกับการขออนุญาตการไฟฟ้านะอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากนะครับมันยังเป็นแค่ร่างกฎระเบียบของการไฟฟ้าเท่านั้นมันยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่สิ่งที่ควรจะเครียดคืออะไรครับใครที่จ่ายค่าไฟอยู่อันนี้เนี่ยควรจะเครียดกว่าเรื่องการขออนุญาตนะเพราะว่าค่าไฟเนี่ยมันขึ้นจริงๆไอ้ร่างออกกฎระเบียบเนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันมากซีเรียสเรื่องจ่ายค่าไฟก่อนนะมีแน่ๆแหละ5 บาท 6 บาทต้องมีแน่ๆแหละนะไม่ต้องรอถึงปีหน้านะอีกแค่เดือนหน้าเท่านั้นเองนะอันเนี้ยกระเป๋าสั่นกันแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาดูชุดควบคุม การขนานเครื่องของ Off Grid Hybrid นะ2ตัวนะครับก็คือเป็น 5K หรือ 6K ก็ได้นะครับขนาน2ตัวแล้วก็ใช้แบตเตอรี่เนี่ยทั้งหมด2ลูกนะชุดนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ย อันนี้จริงๆผมทำเป็นแบบให้ช่างนะแล้วก็จะส่งไปให้ช่างเขา ทำอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ก็จะส่งเป็นแบบนะครับลูกค้าท่านนี้ที่สั่งมานะก็จะได้ ทั้ง4ตู้นี้ที่ประกอบโดยมือผมเองนะ ได้ไปหลังจากนี้ใครที่สั่งชุดแบบนี้เข้ามาก็ผมจะไม่ได้ประกอบนะแต่คุณภาพก็เหมือนกันนั่นแหละคุณภาพก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรสติกเกอร์อะไรก็จะเหมือนกันหมดนะครับก็จะเหมือนกันหมดนะ วันนี้ที่พามาดูนะครับ คนที่จะไปติดเองนะคนที่จะเอาไปติดเองเป็นเจ้าของบ้านที่อาจจะมีความรู้หน่อยหรืออยากจะจ้างช่างใกล้เคียงนะครับติดให้ก็ได้ก็ทำงานง่ายเหมือนกันเนาะหรือใครที่เป็นร้านโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับเอาแบบนี้ไปแกะแบบนะครับดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำไว้ที่ร้านแล้วพอติดตั้งหน้างานให้ลูกค้าท่านก็จบงานได้เร็วขึ้นเยอะนะครับมันก็ประหยัดเวลาไปได้ประมาณสัก2วันนะเพราะชุดนี้ก็ค่อนข้างจะ เดินสายไฟค่อนข้างเยอะอยู่นะครับพอสมควรนะเพราะมันมีทั้งหมด4ตู้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจากตู้ DC ก่อนก็คือตู้แผงนะเริ่มจากแผงก่อนเลยนะครับ แผงเนี่ยผมได้แยกออกมาเป็น2ชุดนะครับเนื่องจาก Inverter เป็น2ตัวนะก็คือให้แยกกันไปเลยนะครับแยกกันไปเลย ก็จะไม่ได้มีหมายเลขติดนะว่าตู้ที่1ตู้ที่2อะไรเพราะมันสลับกันได้อยู่แล้วแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้กับ Inverter ตัวไหนนั่นเองนะครับ เรามาดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือเป็นช่องต่อ แผงนะครับต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาช่องนี้นะ PV1 PV2 แล้วก็ออกไปเข้า Inverter นะครับออกไปเข้า Inverter ที่ช่องนี้ นะ PV1 output PV2 output เห็นไหมบวกลบก็ติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับในการย้ำหัวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย ยัดสายเข้ามาให้เต็มนะยัดสายเข้ามาให้เต็มคือเสียบปุ๊บเนี่ยสายไฟมันชนกันเลยนะสายไฟมันชนกันเลย ผมอาจจะไม่ได้ย้ำเหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขาอาจจะย้ำแค่ ข้างในปลายๆใช่ไหมผมย้ำเนี่ยคือทะลุมาอย่างนี้เลยนะครับพอสายไฟข้างนอกมาเสียบมันก็จะชนกันได้พอดีนั่นเองนะก็ทำให้ไฟเดินสะดวกขึ้นนะครับไม่มีคอขวดนะเราลองดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นเบรกเกอร์2ตัวก็คือ PV1 และ PV2 เอาไว้คุมนะครับปิดปิดเปิดเปิดนั่นเองแค่นี้เองนะอันนี้ก็จะเป็นการฟ้าของ DC นะครับเวลาเราต่อการฟ้า DC เนี่ยเราใส่กาวแล้วก็ออกมาช่องนี้นี่ออกมาช่องนี้ นะครับทั้ง2ตู้ก็จะเหมือนกันนะครับ2ตู้เหมือนกันกาว DC เนี่ยกาว DC ทั้ง2ตู้เนี่ยนะครับเอามาโยงรวมกันได้นะเอามาโยงรวมกันแล้วก็ไปปักเป็นแท่งกาว DC แท่งเดียวกันได้นะครับอันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับ ชุด DC คุมแผงต่อมาเรามาดูชุด DC อีกตัวหนึ่งก็คือ เอาไว้คุมแบตเตอรี่นะอันนี้ก็จะเป็นตู้เบอร์2นะครับตู้เบอร์2ส่วนอันนี้จะเป็นตู้เบอร์4นะก็อยากให้มันโล่งๆนิดนึงเวลาเขามาติดนี่สวยๆนะอันนี้ตู้เบอร์2เรามาดู อันนี้คุมแบตอย่างเดียวนะครับคุมแบตอย่างเดียวเห็นไหมวายสายเป็นรูปหัวใจเลยจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะแต่พอวายมาจริงๆอ้าวเฮ้ยมันเป็นหัวใจซะอย่างนั้นอันนี้คือเกิดจากความบังเอิญนะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะครับเรามาดูนะเป็น MCCB นะครับ แบตเตอรี่ input แบตเตอรี่ input นะติดหมายเลข1กับ2จริงๆจะสลับกันก็ได้แต่ว่าติดไว้เวลาเรา maintenance หรือช่างคนอื่นเข้ามาดูหรือเจ้าของบ้านเองเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อลูกที่1อยู่ฝั่งนี้เว้ยลูกที่2อยู่ฝั่งนี้เว้ยท่านจะไป เขียนที่แบตท่านหรือติดติ๊กเกอร์ที่แบตท่านลูก1ลูก2ให้มันตรงตามนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น MCCB นะครับ2ตัว แล้วก็เป็นช่องต่อแบตเตอรี่เข้ามาตัวที่1นะตัวที่2แยกกันนะซ้ายกับขวานะครับแยกกันสังเกต terminal ตัวใหญ่มากเห็นไหม ตัวโคตรใหญ่โดยเฉพาะตัวกลางเนี่ย นะครับตัวกลางเนี่ยต่อออกไปไหนตัวกลางเนี่ยต่อออกไปเข้า Inverter นะครับเพราะว่าเราขนานแบตเตอรี่ไง แต่เรามาขนานตรงขาออกเนี่ยผมขนานให้ตรงขาออกเท่านั้นนะครับขนานปุ๊บแล้วเข้า Inverter ทีนี้เวลา Inverter มันส่งไฟมาชาร์จเนี่ยมันก็จะแบ่งเข้าทั้ง2ตัวไปเลยนะออกซ้ายออกขวาก็ว่าไปนั่นเองนะถามว่าทำไมต้องติด2ตัวเพราะเวลาเรา maintenance ต่างๆเนี่ยเราก็เลือกปิดตัวใดตัวหนึ่งก่อนได้นะครับไม่ต้องแบบใช้ตัวเดียวแล้วก็มันจะวุ่นวายนะ สมมติเราลูกที่2ไป maintenance เนี่ยเราก็ปิดเบรกเกอร์ปึ๊กแล้วก็ maintenance ไปไอ้ลูกนี้ก็ยังทำงานได้ตามปกติ Inverter ก็ไม่ดับนั่นเองนะมีสติ๊กเกอร์ติดให้ครบทุกจุดนะครับก็ต่อตามสติ๊กเกอร์ได้เลยเดี๋ยวจะมีคู่มือให้อีกทีนึงนะอันนี้คู่มือยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวค่อยทำแล้วก็ใส่ไปในตู้นะ จบไปแล้วนะครับตู้ DC ต่อมาเรามาดูตู้ AC ตู้ใหญ่ของเรานะครับ ขนาดตู้ผมบอกหมดนะผมบอกหมดนะว่าขนาดตู้อะไรนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ AC ตู้ AC ก็มีติ๊กเกอร์ติดให้เหมือนกันก็ใช้ Inverter 2ตัวนะก็จะเว้นช่องกลางไว้เวลาเรา wiring สายนะครับมันก็จะรวมมาตรงกลางแล้วก็ออก มาเข้ารางออกไปข้างล่างก็ประมาณนั้นแล้วแต่จะเดินเองนะ อันนี้เป็นกาว AC นะครับที่มาจากการฟ้านะครับกาว AC จากการฟ้าจะเอากาวจากตัวเครื่องนะครับมาใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ปักลงไปในดินนะอันนี้โยงปักไปในดินได้อีกนะครับได้อีก ก็จะแยกนะเท่ากับว่ากาว AC จะอยู่ในตู้นี้นะครับกาว DC ก็จะอยู่ใน2ตู้เล็กนะแล้วก็ต่อรวมกันเอานะ ทีนี้ เรามาดูเจ้าตรงบาร์กันบ้างนะครับเริ่มจากบาร์ฝั่งนี้ก่อนนะ นี่ มันจะมี grid input เห็นไหมผมจะติดติ๊กเกอร์แปลกๆไว้เห็นไหม grid input มี grid output grid output จะมี2อัน นะครับดูหมายเลขเห็นไหมสังเกตดูหมายเลขเห็นไหมจะเขียนไว้เลข1แล้วก็เลข2เห็นไหม เลข1นะคู่นี้เลข2คู่นี้เนี่ยหมายความว่า คู่นี้คือ Inverter ตัวที่1คู่นี้คือ Inverter ตัวที่2 grid input ก็คือเราเอาไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยมาเข้าช่องนี้ก่อนนะครับ ไฟจากการไฟฟ้ามาเข้าช่องนี้นะ แล้วก็ออกจากช่องนี้ไปเข้า Inverter ตัวที่1ช่อง AC input นะอันนี้ก็ไปเข้า Inverter ตัวที่2ช่อง AC input เช่นเดียวกันแยกนะ แยกทั้ง2ตัวนะครับโดยที่จะคุมด้วยตัวนี้ นะจะคุมด้วยเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะเขียนชัดเจนนะอันนี้คือ grid output ไปที่ AC input Inverter ตัวที่1อันนี้ไปเข้า Inverter ตัวที่2นะครับมีติดหมายเลขมาให้นะ ไม่งงนะไม่งง ต่อมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น Inverter AC output Inverter AC input อันนี้ก็ AC input นั่นหมายความว่า ไฟจาก Inverter นะไฟจาก Inverter AC output เนี่ยนะครับ AC output มาเข้าตรงนี้นะเนี่ย นะ ติดหมายเลขไว้เช่นเดียวกันนะครับ Inverter ตัวที่1นะ AC output Inverter ตัวที่1มาเข้าตรงนี้ AC output Inverter ตัวที่2มาเข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะถูกคุมด้วย ทั้ง2ตัวนี้นะครับ นี่ไฟ output จาก Inverter ตัวที่1จะมาเข้าตรงนี้ ตัวที่2จะเข้าตรงนี้ก็จะมีเป็นคู่ให้นะก็คือจะมีตัวป้องกันกระแสกับแรงดันเนี่ยป้องกันมาให้คู่นี้ Inverter ตัวที่1คู่นี้ Inverter ตัวที่2นะครับทีนี้เวลาเราขนาน Inverter เนี่ย นะผมฝากไว้นิดนึงนะเวลาใครขนาน Inverter เนี่ย เปิดไฟเข้ามาแล้วนะอย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์ทั้ง2ตัวนะครับไฟเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามารอก่อนนะวิ่งเข้ามารอหัวเบรกเกอร์เนี่ยวิ่งเข้ามารอปั๊บ นะวิ่งผ่านตัวนี้นะแล้วมารอแล้วก็วิ่งผ่านตัวนี้นะแล้วก็มารอเนี่ยมารอตรงนี้ครับอย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์นะพอเปิดเบรกเกอร์ไปแล้วมันคือการขนานแล้วนะครับ เบรกเกอร์ปิดไว้ก่อนให้ไฟมาเข้ามาที่2ตัวนี้เสร็จปั๊บใช่ไหม เราตั้งค่าตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับจำกัดกระแสเท่าไหร่จำกัดแรงดันเท่าไหร่อันนี้ก็ตั้งเช่นเดียวกัน นะจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปตั้งค่าใน Inverter ให้มันเป็นการขนาน พอ Inverter 2ตัวมันรับรู้แล้วว่าเฮ้ยขนานแล้วนะโอเคแล้วนะ ทั้ง2ตัวนะจากนั้นเราถึงจะมาเปิดเบรกเกอร์ทั้ง2ตัวนี้ Inverter เขาก็จะรับรู้ว่าอ๋อมันคือการขนานนั่นเองจบแล้วนะครับไฟก็จะวิ่งออกมาปุ๊บ ออกมาตรงช่องนี้เห็นไหม ช่องนี้ก็ออกไปใช้งานในบ้านเรานะครับเนี่ยออกไปใช้งานในบ้านเราได้เลยนะครับวิ่งออกไปใช้งานในบ้านเรานะครับใช้สายเบอร์10เบอร์16นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ใช้สายเบอร์10เบอร์16นะครับ ช่องแบบนี้เนี่ยนะใช้สายเบอร์4ถึงเบอร์6เบอร์4ถึงเบอร์6นะครับใช้มียี่ห้อนิดนึงนะครับกระแสได้เดินสะดวก นะถ้าใช้ไม่ค่อยมียี่ห้อฉนวนมันจะมากกว่าทองแดงนะฉนวนจะมากกว่าทองแดงก็ประมาณนี้ วิธีการขนาน Inverter แล้วก็ เรื่องชุดควบคุมนะครับก็เบ็ดเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะอย่าลืมนะเรื่อง การขนานนะครับฝากนิดนึงไม่ใช่ว่าไปเปิดเอาทั้งหมดเลยนะ ไฟออกมาเนี่ยให้มันเข้าตัวนี้ก่อนให้มันเข้าตัวนี้ก่อน Inverter 2ตัวเบรกเกอร์จะเพิ่งไปเปิดมันปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อน แล้วก็ไปเซต Inverter ให้มันรู้จักกันก่อน พอมันรู้จักกันเราถึงจะมาเปิดเบรกเกอร์2ตัวนี้ให้มันออกมารวมกันนะครับมันจะออกมารวมกันแล้วมาออกมาตรงนี้ นี่เอาไปใช้งานนะ LN นะ LN นะดูนะดูนะLN ดูดีๆนะครับถ้าสติ๊กเกอร์หายหรือฝาสลับนะครับดูดีๆว่าตรงสายไฟเนี่ย เห็นไหมสายสีน้ำตาลกับสายสีฟ้านะสีฟ้าก็คือ N นะครับ L ก็คือสีน้ำตาลนะครับนี่ผมแยกสายชัดเจนเห็นไหม แยกไว้ให้เห็นไหมN L ให้สายชัดเจนเพื่อสติ๊กเกอร์มันหลุดลอกไปหรือ มันหายไปนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่มันคือ LN แยกไว้ชัดเจนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำคู่มือใส่ไปให้ด้วยนะ อันนี้มาแค่รีวิวยังไม่เดี๋ยวรีวิวเสร็จเดี๋ยวจะไปทำคู่มือแล้วนะครับการคู่มือในการต่อนะครับทั้งหมดเลย2ตู้นะตู้นี้คงไม่ต้องทำนะคู่มือเพราะว่ามันต่อง่ายไม่มีอะไรนะครับก็จะมีแค่ตู้นี้จริงๆตู้นี้ก็ต่อง่ายไม่มีอะไรเลยนะทำคู่มือตู้นี้อย่างเดียวก็ได้ ประมาณนั่นแหละเดี๋ยวทำคู่มือแล้วก็ใส่ไปให้ด้วยแล้วกันนะ ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นิดนึงนะครับหลายคนดูแล้วไม่กดติดตามกดติดตามช่วยผมหน่อยนะจะได้ความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ